ก็สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้ก็กลับมากับผมอีกเช่นเคยในช่อง SuaNoy Channel นะครับสำหรับในคลิปนี้นะผมจะมารีวิวทีมนี้เลยนะจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้เลยนะ ถ้าไม่รวมตัวละครที่ต้องเติมเงินนะ สำหรับทีมนี้นะครับก็มีคนขอให้ผมรีวิวเยอะพอสมควรนะครับ ผมก็จะมารีวิวให้ตามคำขอแล้วนะครับ จะเป็นทีมของ เซตมังกรหยกแล้วก็สรานรมนะครับ ก็ต้องขออภัยที่หายไปนานนะครับ ก็หลายๆคนถามว่า เอ้ยผมหายไปไหนหรอ ก็คือช่วงนี้ผมมีสอบกลางภาคแล้วก็จะมีสอบเพื่อที่จะเรียนต่อในมัธยมปลายนะครับ ก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะที่ไม่ได้มีการอัพคลิปลง YouTube เนาะสำหรับใครที่ทักมาถามตามเพจก็อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับ ก็มีคนทักมาถามเยอะพอควรอยู่นะ อาจจะตอบไม่หมดทุกคนนะครับ ขอโทษด้วยนะ คือช่วงนี้ผมต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบแล้วก็ มีแบบทำงานค้างด้วยนะผมขี้เกียจ <coughs> หยอกหยอกหยอกอย่าทำตามนะ ไม่ดีไม่ดี นะช่วงนี้ผมก็อ่านหนังสือแหละจนมีเวลา ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนช่วยอวยพรให้ผมสอบติดตามที่ตั้งเป้าไว้หน่อยแล้วกันนะ คือแบบไหนๆก็ได้มาทำคลิปตามคำขอคนดูแล้วผมขอคนดูบ้างดีกว่า ผมอยากแบบสอบติดอะ อวยพรผมหน่อยแบบ ให้มันชื่นใจผมหน่อย ก็พูดหยอกๆไปงั้นนะครับ ก็ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ทีมที่ผมใช้จะเป็นทีมโดยประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวละครแท้งตัวแรกของเราเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือเป็นอูหยาจือเนาะ มากันที่ตัวละครตัวแรกแล้วจะเป็นเจ้าตัวละครอูหยาจือนะครับสำหรับอูหยาจือผมจะใส่เป็นชุดเซตนฤพานะเนื่องจากว่าเป็นวาสนาของตัวเขานั่นเองเนาะนี่นะจะใส่เป็น ชุดเซตนฤพานหรือว่ารองเท้าเทพเจ้า หรือว่าชุดเซตเทพเจ้าก็ได้นะครับ ก็บอกเลยนะเป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะสำหรับอูหยาจือที่มีการปรับมา เราจะใส่เป็นช่องอาวุธจะใส่เป็นพัดขนนกฟงหยวนนะเพิ่ม HP แล้วก็กำลังภายในแกร่งกล้าเนาะ ส่วนสำหรับ HP อยู่ที่ 910,000 นะครับ ก็บอกเลยนะเป็นอะไรที่สูงมากๆนะครับ แล้วก็ค่าหลบอยู่ที่ 7,900 เลยเนาะต้าน critical อยู่ที่ 23,000 นะครับ แล้วจะมีกำลังภายในอยู่ที่ 240,000 เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับอูหยาจือเนาะ แล้วก็ตัวละครอื่นๆผมจะใส่เป็นห่อจกเต๋ายืนกลางนะเพื่อเอามาเป็นตัว damage ในการเจาะแท้งช่วยนางเฒ่าธริกาเนาะแล้วก็จะมีเป็นเอ้าเอียงหงหรือที่เขาเรียกว่าขางโคกนั่นเองเนาะก็สำหรับเอาเอียงหงนะครับก็มีคนถามผมว่าถ้าเกิดเอาเอียงหงยืนหน้าจะใช้ตัวอะไร sup tank ดีนะครับก็ใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะผมสลับให้ดู จัดเป็นแบบนี้ก็ได้นะคือจัดตามผมเลยนะเอาเป็นเอาเอียงหงยืนหน้าแล้วก็ sup ด้วยอูหยาจือนะครับจะมีนางเฒ่ารับอีกเอ้ยจะมีเป็นลี่ชิวจุยรับช่วยอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนสำหรับอาเวียงหงนะก็ใส่เป็นชุดเซตธรรมะนะครับขออนุญาตไปด้วยความเร็วเลยด้วยกันเนาะ จะไม่ได้ไม่เสียเวลานะครับแล้วก็ใส่เป็นกระบี่ของพิภพนะครับดาบของพิภพมันเองเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกวาสนาต่างๆพวกเคสหัวใจศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้นะก็เป็นเคสวิชาสำหรับอาเวียงหงอยู่แล้วเนาะในที่ถูกปรับมานะครับเป็นตำแหน่งแท้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวละครตัวต่อมาจะเป็นรีชิวจุยนะครับหรือว่าป้าของนั่นเองเนาะก็บอกนะเป็นหนึ่งตัวละครที่ ค่อนข้างจะยืนแท้งก็ดีซับก็ดีนะเป็นอะไรที่ครบเครื่องมากๆนะเนื่องจากว่าเขามีสลายพลังโจมตีเยอะนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่ skill คือใช้กำลังภายในถึง10ส่วนเลยนะครับคือถ้าเกิดกำลังภายในยิ่งเยอะยิ่งแรงเนาะมีเลือดอยู่ที่800,000นะแล้วก็กำลังภายในอยู่ที่200,000นะครับก็ใช้คำว่ายืนก็ ยืนชิวๆอ่ะโดนเจาะก็ไม่ตายนะผมบอกเลย แล้วก็ตัวละครตัวต่อมานะจะเป็นนางเฒ่าทาริกานะครับก็บอกเลยนะว่านี่คือเหมือนเป็นไฮไลท์เด็ดเลยนะที่ถูกปรับเข้ามานะครับจะเป็น วัสดุที่ถูกเปลี่ยนมาเป็นรองเท้าซันชิงหรือว่าพวกเซตสูงสักก็ได้นะจะเป็นเซตซันชิงหรือสูงสักก็ได้ จะเป็นเซตใหม่นะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดี มากๆนะครับส่วนท่าร่างตัวนี้จะอยู่ที่ 400,000นะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เร็วมากๆนะครับได้อยู่ที่ 230,000เนาะ แล้วก็มี critical อยู่ที่ 21,000 เลยทีเดียวนะครับบอกเลยนะว่าดุมากๆเลยนะสำหรับนางเฒ่าทาริกาตัวนี้ ไปกันต่อที่ตัวละครตัวที่เท่าไหร่แล้ววะ ช่างมันลืมไปแล้วตัวที่5มั้งตัวที่5สำหรับตัวละครตัวที่5จะเป็นอั้งชิดกงนะเป็นตัวละครสายตีสดนั่นเองเนาะ สำหรับอั้งชิดกงตัวนี้นะไม่ได้ใส่ของวาสนานะครับเพราะว่าของมันคือเดี๋ยวผมขออนุญาตดูหน่อยนะจะเป็นพวก หมวกเล่นลับต่างๆนะก็คือเป็นเหมือนกับของซื่อถูเสวียนคงนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเป็นหมวกชุดสีน้ำเงินน่ะ สำหรับกำลังอยู่ที่ 370,000นะก็เป็นอะไรที่ถือว่าแรงมากๆนะมีค่าแม่นอยู่ที่ 12,000 นะครับแล้วก็มีท่าร่างที่ 190,000 นะครับก็บอกเลยนะว่าก็เป็นตัวละครที่ ค่อนข้างจะสุดในระดับหนึ่งนะสำหรับเอายังโหเอ้ยสำหรับอั้งชิดกงนะครับ เอายังองซะแล้วลิ้นพันแล้วจังหวะนี้ ไปกันต่อที่ตัวละครตัวสุดท้ายนะตัวละครตัวที่6เนาะอึ้งยะสือนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ใช้คำว่า ถูกปรับมาแล้วน่าเล่นมากๆนะเนื่องจากว่าเขาสามารถใส่ชุดเซตซันชิงได้เหมือนกับนางเฒ่าทาริกานะครับแล้วก็ skill ของเขาจะเป็น skill หมู่นะครับนี่นะ skill จะมีชื่อว่าปลายนิ้วโหมกระหน่ำนะครับจะใช้ท่าร่างอยู่ที่8ส่วนแล้วก็กำลังภายในอยู่ที่2ส่วนนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ผมมองว่าคล้ายๆมาเนี่ยเฟิงนะบอกเลย จะมี critical อยู่ที่ 22,000 นะครับแล้วก็ท่าร่างอยู่ที่ 360,000 นะเหมือนจะจงใจทำให้น้อยกว่านางเฒ่าทาริกานะเพื่อให้เจาะแท้งก่อนแล้วก็ให้ เอายังคงซ้ำนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทีมเนาะ ส่วนค่ายกลวัฒนาแล้วก็คาถาผมขออนุญาตไม่เปิดให้ดูแล้วกันเนาะคือมันเป็นแล้วแต่ทีมจะใช้นะครับอาจจะไม่เหมือนกันก็ขออนุญาตไม่เปิดให้ดูแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปตีใต้ล่ากันเลยดีกว่าครับใต้ล่าก็เปิดมาได้ 3-4 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจิมกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่ทองนะครับ ชนะอีก 3 สนามน่าจะขึ้นทองคำขาวครับเดี๋ยวเราไปขึ้นทองคำขาวด้วยกันดีกว่านะอ่ะ สำหรับ อันนี้นะจะมี 3 คนมาจะมีเป็นสำนักเม้งกานะครับแล้วก็จะมีเป็นหญิงแม่ปิดทำการนะครับ ขออนุญาตตีเป็น คุณหญิงแม่แล้วกันนะคือมีทีมที่ลักษณะคล้ายๆกันนะครับอ่ะคนนี้ก็เป็นท่านเม้งกาเขียดหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตไม่ตีนะ อ่ะสำหรับหญิงแม่นะครับ ก็ใช้เป็นเฉียวฟงในการตีสดนะครับ ก็บอกนะเฉียวฟงนี่ก็ดีนะครับ ใช้ตีสดได้เหมือนกันเนาะอ่ะ มาเลยดีกว่านะจะตีเป็นคนที่มีชื่อว่าหญิงแม่นะครับ มีพลังอยู่ที่3.7 ล้านนะ จังหวะนี้ buff ให้กำลังใจไปนะบวกค่า 800 นะแล้วก็ทีมเขาก็ buff คืนมานะใส่เป็นเสี่ยวชือนะครับ แล้วก็ยิงไปหัตถ์เทพยิงไม่เข้านะจังหวะนี้แล้วก็ซ้ำไปที่เอายังหงนะครับเอ้ย แล้วก็ยิงไปอีกทีนึงนะครับ บอกเลยนะว่าแถวกลางเขาหายไป2ตัวละครแล้วนะครับ แล้วก็นางท่าเขายิงคืนมา damage ไม่เข้าเลยทีเดียวแล้วก็โดนเอาเฮียงหงตีไปนะจังหวะนี้ไอชิปกงตีสิขออภัย แล้วก็ตีไปต่อที่คางคกนะครับล้วงแถวหลังไปแล้วก็ลีชิวโจยเข้าไปเลย5 ล้าน damage นะแล้วก็มาเนี่ยเฟิงเปิดมาไม่เข้านะครับโดน อูหยาจือสวนไล่ลำดับกลับไปแล้วเฉียวโฟงลงไปด้านกับพื้นนะทีมเข้าเหลือเพียงแค่2ตัวละครที่ใช้การได้นะแล้วก็ปิดเกมได้ป้าบไป2ล้าน damage แล้วก็ปิดเกมด้วยอึ้งเอียซือนะครับยิงไปที่อึ้งเอียซือเหมือนกันเนาะ แหม บอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่มันมากๆนะครับคือทีมเขานี่คือตีอูหยาจือไม่เข้าเลยนะครับเนื่องจากว่าแบบมันถึกมากนะครับ อ่ะ มากันต่อนะรอบที่2นะจะมีเป็นท่านเทพ CH แล้วก็ พระระฆังทองแล้วก็มีเป็นบ๊อบบี้นะก็มีเป็นคนใหญ่คนโตทั้งนั้นเลยแล้วมา ผมได้ข่าวแบบว่าท่านเทพ CH นี่คือแบบสุดยอดจริงๆผมขออนุญาตตีหน่อยแล้วกันนะครับต้อง ขออภัยคนในคลิปที่ผมตีด้วยเนาะว่าทำให้อันดับท่านตกลงไปนะต้องขอโทษด้วย อ่ะมากันต่อนะเป็นท่านเทพ CH นับจากเซิร์ฟ122ทีมเขานี่คือแบบใส่เป็นไม่ใส่ตัวสำรองนะครับก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่เห็นเหมือนกับ พวกแก๊งที่เขาเล่นกันนะเป็นสำนักที่เขาเล่นกันเนาะแล้วก็เปิดไปนะจังหวะนี้ผมขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้วกันเนาะมันเป็นความลับของเขาเนาะไปต่อนะครับจังหวะนี้ยิงไปที่ตัว damage เขาตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้าจุดเปิดคืนมานะครับ300,000 damage ตีไม่เข้านะครับก็เข้าจุดสวนคืนไปนะครับทำให้ทีมเขาหายไปถึง2ตัวละครเนาะ มาเนี่ยเฟิงเปิดขึ้นมานะเลือดทีมผมไม่แทบไม่ลดเลยนะครับแล้วก็สวนกลับไปที่เอาเยงหงนะครับเลือดนี่หายเป็นน้ำเลยทีแล้วก็ลีชิวจะยิงคืนไป44 damage นะไม่เข้าแล้วก็ยิงคืนไปไม่เข้านะบอกเลยนะว่าปกป้องนี่คือสุดๆจริงๆนะครับแล้วก็ปิดเกมด้วยเอาเฮงหงอีกเช่นเคยนะครับ ก็บอกเลยนะว่าผมนี่คือพากย์แทบไม่ทันเลยนะ <laughs> มันจบเร็วเกิน ก็ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับ ที่ตีไป2รอบนี่คือบอกเลยนะว่า ไม่มีใครที่ฆ่าอูหยาจือผมลงเลยนะครับเดี๋ยวขอรับกล่องสักหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าแบบอูหยาจือนี่คือแบบถึกจริงๆนะครับ แล้วก็มีอ้าวยังคงยืนซับอีกเนาะมีพวกแบบนี่ชิวจุ้ยยืนกันให้อีกอะตีเข้าก็ตีมาผมบอกเลย เราไปตีกันต่อที่ด่านที่3จะตีเป็นหวายฝานแล้วกันนะครับคนนี้มีพลังอยู่ที่3,500,000นะสูงที่สุดในรอบนี้นะครับ เราไปตีเลยดีกว่าเนาะสำหรับค่าพลังนี่คือไม่ใช่เรื่องสำคัญนะอยู่ที่ทีมฝึกนะที่ผมจะตีพลังที่เยอะๆคือ ให้มันดูไม่น่าเกลียดนะถ้าเราไปตีคนที่พลังน้อยกว่ามันจะดูน่าเกลียดนะครับสำหรับผมนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะแล้วแต่ทุกคนเลย แล้วก็เปิดไปที่น้ำเท่าธนิกานะครับ600,000 damage ไม่ตายนะถูกอึ้งเอายังหงหรือคางคกสวนกลับมาแล้วก็ยิงไปที่อึ้งยะสือนะครับแล้วก็ยิงกลับมาที่จากน้ำเท่าธนิกาทีมเขานะครับแล้วก็เข้าจุดเต่ายิงคืนไปที่คางคกตายไปเรียบร้อยนะครับ เอายังคงยิงคืนกลับมาแล้วก็เซียวจับอีกหนึ่งนะครับมาจากไหนก็ไม่รู้นะ แล้วก็ยิงไปที่คางคกทีมผมนะ500,000 damage ทำให้ sup tank ทีมเขาถึงกับเจ็บเลยทีเดียวนะ แล้วก็ลีชิวจุยยิงไปมู่หยงป้อลงไป dance กับพื้นนะครับแล้วก็ตามด้วยไซมึงช่วยสอนนะแล้วก็ยิงคืนกลับมาไม่เข้านะครับ อูหยาเจอ skill คืนมาจังหวะนี้ถือว่าสกิดเบาๆนะครับตี2ครั้งมาตีต่อเนื่องจาก อังชิดกงมานะไม่ตายเนาะ แล้วก็ยิงต่อที่อึ้งยะสือนะทำให้เอายังคงเขาลงไปนอน dance กับพื้นนะครับเอ้ยอังชิดกงนะขออภัย แล้วก็ยิงคืนไปนะครับอึ้งยะสือคือยิงคืนมาจังหวะนี้ทีมผมไม่เข้านะแล้วก็ตีธรรมดาไปจากอังชิดกงนะครับ แล้วก็เอายังคงหรือคางคกยิงคืนไปจังหวะนี้ก็รีชิวยิงซ้ำไป70,000 damage ไม่ตายนะแล้วก็ถูกสวนคืนกลับมา ป้าไปจังหวะนี้6,900,000 damage ตัวแทงเขาหายเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับทีมเขาเปิดคืนมายังไม่ยอมแพ้นะครับแล้วก็ยิงไปจากพ่อจกเต่าตัดกำลังเข้าไปแล้วก็ปิดเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอังชิดกงเนาะเฮ้ยไม่ตาย ปิดเกมเรียบร้อยนะครับปิดเกมด้วยคางคกเนาะ แหมเมื่อกี้ตีไม่ตายเนี่ยผมแบบหน้าแห้งเลย ตีครบ3รอบนะครับเราจะมาตีเพื่อเลื่อนขั้นเป็นขั้นทองคำขาวกันดีกว่านะครับ สำหรับตรงนี้นะคือจะมีเป็น รำเทพสุรา7ดาวนะครับบอกเลยนะว่า คนนี้นี่คือผมรู้สึกคุ้นๆชื่อนะแต่นึกภาพไม่ออกนะว่าเขาคือท่านไหนนะต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดไปตีท่านไหนเนาะ คนต่อมาน่าจะเป็นเกาคังโปนะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นเซตเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะแล้วก็ตัวละครตัวต่อมาน่าจะเป็น จอมโจรหิมะดำนะครับอันนี้ก็ยังใช้เป็นเซตเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตีเซตของท่านรำสุรานะครับร่ำสุราขออภัยตีไปนะครับพลังอยู่ที่3.6 ล้านนะ อ่ะ รอมาโหลดสักครู่นึงแล้วกันนะครับ มาเข้าสู่สนามรบเป็นที่เรียบร้อยนะ ทีมเขาใส่เป็นพระยินน่านะโอ้โหหัวเลยเป็นเซตเดิมเลยนะครับ ใช้เสี่ยวเกียวด้วย เอามาล้วงแผงหลังนั่นเอง เปิดไปนะจังหวะนี้เปี้ยงเข้าไปไม่เข้านะพระเขาถึกมากแล้วก็อึ้งเยสือยิงไปนะจังหวะนี้ไม่ตายแล้วก็เข้าจุดเต่าซ้ำไปนะแทงตายแน่นอน 100% นะครับป้าทีมเขายิงขึ้นมาโอ้โหทำอูยาจือผมตายเป็นทีมแรกนะครับบอกเลยว่าสุดมากๆนะสำหรับทีมนี้ มาจังหวะนี้ทีมผมตายถึง3ตัวละครนะทัพผมหายไปถึง3ตัวแล้ว ก็ยิงไปอย่างรีชิวจุยนะครับให้พวกจินเขาลงไปแดนซ์กับพื้นนะครับทีมเขาจะไม่มีตัวเจาะตีสดแล้วนะครับยิงคืนมาจังหวะนี้นะครับทีมเขา บอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่ดุเดือดมากๆสำหรับเกมนี้แล้วก็ตีธรรมดาต่อมาที่ซื้อถูเสวียนคงนะครับทีมเขาใช้แผนเป็นตัวตีสด2ตัวละครแล้วก็ยิงคืนไปนะทีมเขาตัวซับหมดแล้วนะครับกลายเป็น6-4นะตอนนี้ยิงคืนมานะครับกลายเป็น5-4แล้วนะครับ แล้วก็ตีไปธรรมดาจากอังชิดกงนะทำให้เตียคุณปอเขาลงเป็นแดนซ์นะครับแล้วก็คางคกเข้าไปจ้วงมาเนี่ยเฟิงนะครับจบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในรอบนี้เนาะก็เหลือเพียงแค่ข้อจบตัวเดียวนะแล้วก็ปิดเกมไปเปี้ยง นี่นะก็บอกเลยนะว่าสำหรับทีมของท่านร่ำสุรา7ดาวนี่คือเป็นอะไรที่ สุดจริงนะตอนนี้ผมบอกไปนะว่า พลังไม่เกี่ยวนะใส่เดี่ยวได้หมดนะพลังน้อยแล้วไงครับตบได้หมดอ่ะ ก็บอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่ดูเดือดมากๆสำหรับ4เกมที่ผ่านมานะอ่ะผมขออนุญาตหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับให้เจ้าของ ID เข้ามาตีต่อเองแล้วกันเนาะอ่ะเจอคนรู้จักพอดี หานบีหงอ่อนนะเอ้ย เจอคนรู้จักพอดีไม่ตีไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย ไหนดูทีมมาหน่อยสิ อ่ะทีมของท่านหานปีหงอ่อนนะครับ ก็ สุดนะอ่ะตีให้ตีแถมเท่าไหร่แล้วกันเกมที่5นะสำหรับท่านหานบีหงอ่อนนะครับคนรู้จักผมเองแหละมานะครับจังหวะนี้ ผมรู้จักเขาคนเดียวมั้ง <laughs> เขาคงจะไม่รู้จักผมหรอกช่างมันเถอะเมื่อกี้ อ่ะบัฟมานะจังหวะนี้เมื่อกี้ไปสนใจนะแล้วก็ยิงไปที่นางเท่าทาริกานะทีมเขาลงเป็นดันเลยนะครับแทงของเขาแล้วก็ยิงไปที่ อังอึงยะซือนะครับแล้วก็ยิงไปต่อที่ฮอจงเต่านะทำให้ทีมเขาตายไปถึง3ตัวละครแล้วทีมเขามาเข้ามาล้วงแถวหลังของผมจังหวะนี้ไม่ตายนะครับบอกเลยนะคางคกผมยืนได้นานพอสมควรนะ มาจังหวะนี้ตีไปต่อที่คางคกนะครับทำให้ทีมเขาลงเป็นแดนซ์เลยนะครับแล้วก็ เอาจริงๆนะทุกคนผมบอกเลยนะว่า3ตัวแท้งเนี่ยเหมือนกับตัว damage เลยคือแรงมาก ใช่แรงสุดๆไปเลยนะแล้วก็ยิงไปต่อที่เตกุนปอนะอึ้งเอียซือเอ้ย อ้าวเอียงฮงผมชอบเรื่องอึ้งเอียซือจังวะแล้วยิงมาต่อที่ อีเต็งนะผมนึกชื่อไม่ออกขอโทษผมแบบผมเบื่ออยู่ <coughs> ยิงไปที่อึ้งเอียซือนะทำให้ทีมเขาเหลือเพียงแค่อีเต็งตัวเดียวนะแล้วก็ตีไปจังหวะนี้ไม่ตายแล้วก็ปิดเกมด้วยนางเท่าทาริกานะครับโอ้โหบอกเลยนะว่าสุดจริงนะครับ อ่ะก็จะเป็นโดยประมาณนี้นะครับ อาจจะแบบ <coughs> พูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับ อาจจะมีเสียงพากย์ที่มันมั่วไปก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็กลับมาตามคำขอเรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะหายไปอีกสักพักหนึ่งเป็นช่วงที่ผมไปสอบเรียนต่อนะอ่ะก็ขอกำลังใจหน่อยละกันนะครับทุกคน อ่ะ ก็ขอบคุณล่วงหน้านะสำหรับกำลังใจที่ให้ผมมานะ บางคนก็ทักมาแบบสู้ๆนะครับพี่ขอบคุณครับ แล้วก็เรื่องเติมเงินนะ คือตอนนี้ผมขออนุญาตพักเติมเงินก่อนละกันเนาะไว้ผมจะมาอธิบายให้ฟังที่หลังละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมกันมาด้วยนะครับ